สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมเพื่อนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันอังคารที่ 31 สิงหาคมปี 2564 นะครับวันสุดท้ายของเดือนสิงหาคม มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับก็สำหรับตัวแรกนะ AI เป็นยังไงล่ะฮะติดมาเมื่อวานซัดไปไกลแล้วนะฮะวันนี้ก็ ถ้าเข้าวันนี้นะครับก็ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะมีการพักตัวหรือเปล่า ถ้าการพักตัวของเขาโซนไม่ต่ำกว่า 2.28 ผมว่าคิดว่าน่าสนใจอยู่นะฮะ แล้วก็ยังเป็นการกลับตัวแล้วก็ ยังมีรูมให้เล่น พอสมควรนะครับ แนวต้านของเขาอยู่ที่ 2.98 กันเลยทีเดียว ตัวถัดมานะครับ หุ้น AU ก็ยังคงเป็น sideway ขาขึ้น ซึ่งนี่ที่ติดมาเมื่อวานน่ะแนวรับ 10.5 มันคุ้มอยู่นะ เพราะว่าจุด stop loss ของเขาอะ อยู่ที่ 10.3 แต่ตอนนี้ก็เบรกขึ้นไปแล้วไป 11 บาทแล้วนะครับ ยก stop loss ตามไหม เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อยู่ที่ 10.4 นะครับ สำหรับตัวถัดมานะครับ หุ้น BA ตัวนี้มาถึงแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อาจจะโดนแรงขายกด อันนี้เป็นเรื่องธรรมดามาก เดี๋ยววันนี้นะครับ น่าจะเป็นแท่งแดงนะครับ ก็อยู่โซนนี้แหละ แนวรับก็อยู่ที่ประมาณ 12 บาทนะครับ จุด stop loss ตรงนี้ ใช้เป็น 11.1 ได้นะครับ ถัดมาคือหุ้น BAFS นะครับ มีการโอ้โหนึกว่าจะเปิด gap ยืนได้แล้วนะฮะ ยืนได้อย่างนี้ก็สวยเหมือนกันครับ stop loss ใช้เป็นแนวนี้นะครับ 26.25 แนวต้านเนี่ย มอง 29 นะฮะมอง 29 น่าจะถึงได้นะครับ สำหรับ Beauty ตรงนี้พัก 2 วันแล้ววันนี้ทำ hammer ทิ้งหัวลงมาแบบนี้นะครับ จุด stop loss ของเราจะใช้เป็นฐานของแท่งนี้เลยนะครับ ก็คือ 1.52 ครับผม มานะครับหุ้น BGC ภาพรวมนะครับก็เตรียมที่จะออกจากกรอบ sideway เนี่ยที่ผมตีไว้นะกรอบล่างนะครับ ขึ้นไปเล่นยังกรอบบน ซึ่งโดนแรงขายกดมาก่อนนะครับ ถ้าเขาสามารถยืนนะยืนแท่งเขียว อยู่ในโซน 11 บาท 50 ได้นะครับ โอกาสไปต่อหรือว่าโอกาสในการกลับตัวก็จะมาแล้วนะครับ หุ้นไมโครนะครับชุดนี้กลับตัวเรียบร้อยนะครับ แนวต้านใกล้จะถึงแล้วนะ แนวต้านล่าสุดก็คือ 8.4 นะครับ แนวต้านถัดไป 8.75 แล้วก็ 9.2 ครับผม ตัวถัดไปนะครับ OTO เนี่ยร้อนแรงมาก ๆ เลยนะฮะ แล้วก็ยังสามารถขึ้นไปยืนน่าจะทำ all time high นะ ใช่ไหมall time high จริง ๆ นะครับ แนวต้านถัดไปคือ 15 บาท ตรงนี้ต้องระมัดระวังแล้วนะครับ SF ที่ติดมาก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะ ตรงนี้เตรียมออกจากกรอบแล้ว ถ้าเกิดใครตามไปเล่นเนี่ย stop loss จะอยู่ที่ โซนนี้ 11.6 นะครับ stop loss หุ้น KTS โซนนี้ถึงแนวต้านพอดี ผมคิดว่าวันนี้น่าจะมีแรงขายมากดนะฮะ แนวรับจะอยู่ที่ 10.7 นะครับ TKS แนวรับ 10.7 แล้วก็ TSE นะครับ ชุดนี้ ยังไม่ได้กลับตัวนะ ภาพยังไม่ชัดขอข้ามเลยนะครับ ทาทาสตีลก็มาถึงแนวต้านพอดีนะฮะแนวต้านนี้ถ้ายืนได้ก็แนวต้านถัดไปคือ 1.96 นะครับ แต่ว่าผมคิดว่ารอบนี้ยังไม่ผ่านหรอก 1.96 เพราะว่ารอบที่แล้วนี่มีแรงขายเข้ามาพอสมควร นะทำให้กดแล้วก็กดลงมาเลยนะครับ คือถ้าเกิดใครไม่อยากมาไล่ซื้อไล่ราคาตรงนี้นะครับ ผมว่ารอรอบถัดไปนะ คุณอาจจะได้ของในราคาที่ 1.64 ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ TTCL นะครับ ชุดนี้กลับตัวเรียบร้อย ชัดเจนนะ กลับมาตั้งแต่วันที่ 18 เดือน 8 นะครับ 2021 แล้ว ถึงตรงนี้เนี่ย ผมว่าอย่าเพิ่งไล่ราคาดีกว่า รอดูจังหวะการพักค่อยว่ากันนะครับ อีกสูตรหนึ่งโอ้ ติดหุ้นเยอะพอสมควร AF กลับตัว เรียบร้อยชัดเจนนะฮะ เป็นหุ้นขนาดเล็ก แนวต้าน 85 สตางค์นะครับ Arrow กลับตัวเช่นกันนะครับ แนวต้าน 9.2 9.6 นะครับ Auction ผมไม่อยากจะเชื่อเลย Auction กลับตัวนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นต้นเทรนด์ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปคือ 10 บาทนะครับ 10.2 10.4 10.8 นะครับ หุ้นชีวากลับตัวด้วยเหมือนกันนะครับ แนวต้าน 95 สตางค์ หุ้น CHOW นะครับกลับตัวชัดเจนเหมือนกันนะฮะ มีหุ้นให้เล่นไหมเนี่ย โอ้น้อยมากเลยข้ามแล้วกันเนาะนะหุ้นแบบนี้เราไม่เล่นนะฮะ หุ้นCMO นะครับ อันนี้กลับตัวนะครับ แนวต้านของเขาอยู่ที่ 1.6 ครับ แล้วก็มี DV8 โหหุ้นอะไรวะเนี่ยโฟดดูแปลกๆนะครับนะตรงนี้กลับตัวแนวต้าน 65 สตางค์นะครับ หุ้น ECF การกลับตัวไม่ชัด รอการย่อค่อยว่ากันนะครับ หุ้น Jubilee อันนี้ชัดเจนนะฮะ แนวต้านของเขาอยู่ที่ 24.4 ครับ แล้วก็ 25 แล้วก็ 26.5 นะครับ หุ้นคามาดไม่เจอนานมากนะคามาดกลับตัวแล้วนะครับ แนวต้านอยู่ที่ 3.9 ครับ LDC เนี่ยวัสภาพคล่องไม่ค่อยดีนะขอข้ามนะฮะ RML Lemon Land นะครับกับตัวชัดเจนนะฮะแนวต้าน 1 บาทครับ แล้วก็ตัวถัดไปก็คือ 1.05 ครับ หุ้น SE กลับตัวชัดเจนแล้วนะฮะ แนวต้านเนี่ย โอ้โห ผมมองนี่เลยนะ 1.6 นะครับ SF พูดไปแล้วนะฮะ SPVI ก็กลับตัวชัดเจนเช่นกันนะฮะ แนวต้าน 6.9 7.2 แล้วก็ 7.6 นะครับ แล้วตัวสุดท้ายจริงๆ ก็คือไทยมุ้ยนะฮะไทยมุ้ยมันใกล้แนวต้านเกินไป ต่อให้มีการกลับตัวผมก็มองยังไม่มองบวกนะตรงนี้มองว่าจะไปกระทบแนวต้านแล้วก็จะมีการย่อ นะครับรอย่อค่อยว่ากันนะครับตัวนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ติวเข้มก่อนเทรดใครที่จะไปเฝ้าหน้าจอของตัวเองไปเฝ้าได้เลยครับนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero สามารถสนับสนุนได้ช่องทางนี้นะครับรายได้เราจะนำไปสนับสนุนเป็นรายได้ของเด็กฝึกงานแล้วก็สำหรับการจัดกิจกรรมของช่องเพื่อพัฒนาช่องต่อไปนะครับ แล้วก็สำหรับใครวันนี้ วันสุดท้ายนะครับวันที่31เดือน8เป็นวันสุดท้ายที่เราจะรับสมัครนักเรียนในคอร์สสร้าง Passive Income ด้วยคริปโตแล้วก็ DeFi นะครับย้ำอีกนิดนึงนะฮะคอร์สนี้มือใหม่สามารถเรียนได้เลยนะครับไม่จำเป็นที่ต้องมีพื้นฐานรู้จัก Bitcoin รู้จักอะไรมาก่อนไม่จำเป็นนะฮะสามารถมาเริ่มเรียนได้ตรงนี้เลยเพราะว่าเราจะมีการปูพื้นฐานใหม่ให้หมดคนที่สอนในคอร์สนี้ก็คืออาจารย์ตั้มนะครับที่สอนคริปโตในช่อง Money Hero สามารถไปติดตามในรายการได้นะครับคริปโตมือใหม่มีลงให้เกือบทุกวันนะครับอ่ะก็ฝากไว้แล้วกันใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @MoneyHero ที่ขึ้นไว้อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะฮะเอสโซทุน 7.15 ตอนนี้อยู่ที่ 8 บาทผมควรตั้ง stop loss 7.65 ดีไหมครับ เอสโซนะครับ ถ้าเกิดจะตั้ง stop loss ใช้เป็น 7.7 นะครับ 7.7 ได้นะครับ ว้าวหลาบ <laughs> ใต้กับอีสานความหมายเดียวกันมีคนมาบอกแล้วว่าเหนือ ก็ใช้คำเดียวกันนะครับถ้าเป็นภาษากลางก็จะใช้คำว่าเข็ดหลาบนะ สวัสดีค่ะซีสทุน 36.5 ตั้งเป้าขายที่ 41-42 ตอนนี้ราคา ลงตั้ง stop loss 32.75 เหรอ stop loss ลึกมากเลยนะครับถูกไหมหรือสามารถตั้งเพิ่ม โอ้ยังจะไปตั้งเผื่อไว้อีก 30.5 เกมนี้แพ้นะฮะผมบอกเลยนะเกมนี้คุณแพ้แน่นอนครับ คือ ทุนของคุณน่ะคือ 36.5 ตรงนี้ยังจะไปถัวนะฮะ stop loss ใช้ 30 เนี่ย เวลาขาดทุน 6 บาทนะครับ แต่เวลากำไรนะครับคุณไปตั้ง 41 เพราะฉะนั้นเวลากำไรคุณจะกำไรแค่5บาท50 ตังค์นี้ยังไม่หักค่าคอม หุ้นตัวใหญ่พอสมควรเนี่ยคอมก็จะหนาขึ้นไปด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้น การทำแผนแบบนี้ผิดตั้งแต่ กลางมุ้งเลยอะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงอะ แพ้ตั้งแต่กลางมุ้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเปิดมาแล้วแผนแบบนี้ก็ไม่เล่นนะครับ กับเรียนอาจารย์พืชนะครับหุ้น สั่นเขานอนเวน โอ้ยเนาะนอนเว้นก็มีนะบัดที่นี่ อ่ะหุ้นซันเขานอนเว้นอยู่หรือครับ ทำไมไม่ตีงคิงเลยทำไมเขาไม่ขยับเลยนะฮะไอ้ถือทุนที่ 7.35 stop loss 6.55 รบกวนวิเคราะห์แนวโน้มให้ด้วยครับ ขอบพระคุณอย่างสูง มาคุณปรีด นะคุณปรีดชื่อเท่มากเลยนะ ตัวไหนนะซันนะฮะ SUN เนี่ยเขาไม่ตีงคิงจริงๆอย่างที่คุณปรีดพูดนะครับ เพราะว่าเขาสะเงกสะงักอยู่แถวนี้นะฮะอยู่โซนประมาณนี้ แนวรับนะฮะอยู่ที่ 7.05 แนวต้านอยู่ที่ 7.55 ประเด็นคือทุนเนี่ย 7.35 ไม่เป็นไร ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ stop loss 6.55 ก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ตีงคิงหรืออะไรยังไงนะครับ คุณปรีดนะครับก็แนะนำว่าถือนิ่ง ๆ ไปแล้วกัน เพราะว่าเราเลือกแล้วว่าเราจะเอาตัวนี้ โอเค คลิปนี้ยาวจนต้องกินกาแฟ 2 แก้ว โอ้ยาวจริงฮะคลิปเมื่อวาน TTCL ผมลองนับคลื่นจาก low จริงๆ low เนี่ยควรจะมีตัว W ด้วยนะฮะ ต่ำสุดก่อนหน้าประมาณวันที่1/4/63โอ้ยปี 63 เลยเหรอ มาถึงจุดปัจจุบันมองเป็นคลื่นกำลังทำขา B อยู่ถูกต้องไหมครับ ขอดูหน่อยนะ เริ่มนับตั้งแต่ปี 63 เลยนะฮะเดี๋ยว เราไล่ตั้งแต่ปี 63 ก็คือโซนนี้ใช่ไหม เขาบอกว่า ก่อนหน้านี้ประมาณวันที่ 1 เดือน 4 นะ ผมขอดูวันที่ 1 เดือน 4 มันคือวันไหนวะ วันนี้ โซนประมาณนี้นะฮะ โซนประมาณแถวนี้ เขาบอกว่า มารับนะครับมองเป็นขา B ถูกต้องไหมมารับทุน 4.06 เห็นเป็นสัญญาณกลับตัว stop loss 3.82 โอ้ยถ้าคุณจะมองสั้นๆนะฮะ ไม่ต้องไปนับไกลขนาดนั้น นี่ไม่ต้องไปนับไกลถึงขนาดการกลับตัวตรงนี้ อันนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะอันนี้ทั้งชุดนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เรามองแค่ชุดนี้นะฮะ นี่มองชุดนี้ แล้วก็มองชุดนี้ นี่เป็นการกลับตัวชัดเจนนะกลับตัวตรงนี้ชัดเจน จุดที่รับเนี่ยคือ 4.06 ซึ่งผมมองว่าต้นทุนดีมากและเป็นจุดซื้อที่ถูกต้อง เพราะอะไร เพราะว่าจุดนี้คือจุดทำฐานนะครับ แล้วก็จุดที่เขาซื้อคือตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยก็คือจุดที่เขา เป็นจุดกลับตัวพอดีพอดีเลย ตำแหน่งทุนถือว่าดีมากๆ คำถามคือตรงนี้จะเอาอยัางไงเนี่ย ฮะ stop loss 3.18 เนี่ยไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้แน่นอนครับ เพราะว่าเขามีการยกแล้วก็ยก มีการเปิด gap แรกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น gap ที่ 2 เพราะฉะนั้นเราใช้ ตัว stop loss มาวางไว้ที่ฐานของ gap ได้เลยนะ 4.40 นะครับ ใช้ stop loss ตรงนี้แล้วก็safe ปลอดภัย โอเค หุ้นเนอร์นะครับ ทุน 8.2 ควรถือรอไหมคะ ขาดทุนเยอะแล้ว Where is where นะโอ้โห ไหน ๆ ก็ไหน ๆ ก็ถ้าขายก็เสียดาย <laughs> ขอบคุณมาก แล้วไปเล่นอะไรล่ะ นะ ไปเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย8.2นี่อยู่ตรงนี้นี่ นี่ เขาทำ double top นี่เห็นไหมนี่ double top แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็หลุด neckline มาแล้วนี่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 เห็นไหมมันก็เกิดไส้ยาวๆลงมาเนี่ยนะครับจะมา where where is where where เนี่ย ไหนๆก็ไหนๆไม่ได้นะ คือถ้าถือไปอาจจะดอยยาวได้นะครับโอ้โหดูดิ มันขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ ก็เอาเป็นว่านะครับไหนๆก็ไหนๆ stop loss ตรงนี้แล้วกันนะ 7.45 นะ ยังไงก็ต้องเจ็บเจ็บอยู่แล้วครับ เชื่อได้เลยฮะเจ็บอยู่แล้วจะเจ็บมากเจ็บน้อยก็แค่นั้นแหละนะครับ VPO เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> ครับเหมือนแบบเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานเฮ้ยมึงเป็นไงบ้างวะอย่างนี้ใช่ไหม VPO เป็นไงบ้างครับไปต่อไหม ทุน 1.74 มาทุน 1.74 นี่ไงไปซื้อแนวต้านอีกแล้วนะนี่ทุนเราอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ว่ารายย่อย ส่วนใหญ่อยากจะซื้อถูกสุดไปขายบนสุดใช่ไหมแต่สิ่งที่เขาทำคืออะไรเขาซื้อบนสุดจริงๆครับ เนี่ยฮะดูได้เลยจากทุนที่คนถามมานะฮะนี่ซื้ออยู่บนสุดเลยนี่เป็นแนวต้านเดิมด้วยนะเนี่ยใจกล้ามากเลยนะฮะ ซื้อตรงนี้เขาถามว่าเป็นยังไงบ้างภาพรวมมันจะเป็นขาขึ้นได้อยู่ครับ นะภาพรวมทั้งหมดเนี่ยยังเป็นขาขึ้นได้อยู่โอ้แต่เสียวมากเลยนะฮะ ตอนหุ้นอยู่ตรงนี้ทำอะไรครับนะฮะตอนหุ้นอยู่ตรงนี้ไม่สนใจนะแต่เขาขึ้นไปแล้วกลัวตกรถใช่ไหม ก็เดี๋ยวนะครับถ้าเกิดมันหลุด 1.5 เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาคัดนะฮะแล้วก็ โซน 1.1 1.2 เนี่ยจะเป็นแนวรับขอแนวโน้ม CWT หน่อยครับทุน 3.7 CWT ทุนของเราคือ 3. ก็คือตรงนี้เลยนะฮะครับก็ในระยะสั้นยังเป็นขาขึ้นได้อยู่นะ แนวโน้มกันกุลลงมารับที่ 4.6 นะฮะแนวรับอยู่ตรงนั้นนะครับ กราบเรียนท่านอาจารย์พืชที่เคารพรักทานข้าวหรือยังคะ แหมมาซะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ หนูถือ iTel ทุน 4.84 แนวโน้มเป็นไง iTel ตรงนี้เนี่ย 4.84 ก็จริงๆทุนน่ะค่อนข้างแพงนะครับ แต่มีโอกาสที่จะขึ้นคืนขึ้นไปถึงทุนได้นะครับแล้วก็มีโอกาสเกินทุนได้อยู่ก็ ถือไปแล้วกันไม่รู้ว่าวางแผนกันมายังไงนะแต่ละคนที่ถามเข้ามาเนี่ยนะครับอาจารย์คะหุ้น TSR กลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหมคะติดอยู่ที่ 5.15 5.51 ค่ะ นะครับภาพรวมตรงนี้กลับตัวครับยืนยันครับ ว่ากลับตัวจริงๆครับเขาปิดเหนือ 3.52 ที่ผมตีไว้อันนี้คือหัวนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นการขึ้นพักทะลุเรียบร้อยแล้วถือว่ากลับตัวครับแต่คงไม่แรงนะครับแนวต้านถัดไปคือ4บาทครับผมอาจารย์พืชคะ SQ จบขาขึ้นหรือยังถ้าเปิดมาขนาดนี้นะฮะโอ้โหจิตใจทำอะไรมันจบขาขึ้นไปตั้งแต่เดือน6มันจบขาขึ้นไป2เดือนแล้วครับคุณน้อง <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็เป็นขาลงอยู่ อันนี้เป็นแค่การดีดเพื่อที่จะลงต่อเฉยๆนะครับ AS ไปต่อไหมคะนะอันนี้ขอข้ามแล้วกันนะคำถามมาดูลวกเกินไปครับ ไปต่อเนี่ยอาจจะหมายถึงลงต่อไหมหรือว่าอาจจะขึ้นต่อ หรือถ้าจะขึ้นต่อนี่มันก็ไม่ได้หมายความว่าซื้อได้ทุกแนวอยู่ดีนะครับ ควรที่จะมีอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้เนาะว่าวางแผนยังไงกับเผื่อจะได้แชร์กันบ้างนะอันนี้ผมขอข้ามแล้วกันนะครับก็หมดแล้วนะฮะสำหรับคำถามในวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับแต่ละคอมเมนต์ก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับบ๊ายบาย